คุณคิดดีแล้วเหรอที่จะศัลยกรรม คุ้มหรือเปล่ากับการที่ต้องเสียเงินบินไปเกาหลี จะทนเจ็บไปทำไม หากเรามีทางเลือกที่ดีกว่าให้คุณ โดยไม่ต้องทนเจ็บ ไม่ต้องผ่า ไม่มีสิ่งแปลกปลอมใดๆบนใบหน้า วันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่มาเสนอให้คุณ เบื่อไหมคะ กับการที่ต้องเจอปัญหาเดิมๆที่คุณต้องทนอยู่ ถูกคนอื่นหาว่าหน้าบาน กรามใหญ่ บานมากอะแต่ไม่ต้องศัลยกรรมนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ทางออกที่ถูกเลย วันนี้ดิฉันสามารถมาเนรมิตใบหน้าคุณให้มีความสวยเรียวขึ้นได้ค่ะ ด้วยผ้าโนนา Slimming Shape Face ผ้าที่มีความยืดหยุ่นสูง ผลิตจากเนื้อผ้าชั้นดี เกรด A แล้วผลิตจากธรรมชาติ เพียงแค่คุณใส่ไว้และนวดๆเท่านั้นเองค่ะ คุณอาจจะรู้สึกตึงๆนิดนึงนะคะ แต่นั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าผ้ากำลังทำงาน เพียงแค่คุณนวดบริเวณที่คางหรือกราม ตบซ้ายบริเวณโหนกแก้มไปจนถึงขมับ และเปลี่ยนมาตบข้างขวาแทน ทำซ้ำๆเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะเต้นแอโรบิกไปด้วยก็ได้ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณเอง ทำแบบนี้ซ้ำๆกันประจำทุกวัน คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีต่อวัน แค่ 30 นาทีนี้ หน้าคุณก็จะเล็กลงได้ 1-2 มิลลิเมตรเลยล่ะค่ะ คุณจะมีใบหน้าที่เรียวขึ้นและมั่นใจขึ้น นี่คือผู้ใช้จริงจากทางบ้าน และพอใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ สินค้าใช้ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ใช้มานานแล้วจนเลิกใช้ไม่ได้เลยค่ะ หน้าเรียวมากเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็สามารถใช้ผ้านี้ได้ ผมพอใจมากเลยฮะ <laughs> มีความสุขอะ และไม่ว่าคุณจะอาชีพไหน คุณก็สามารถใช้ผ้าของเราได้
ฉันชอบมากเลยค่ะ มันเยี่ยม
และในระหว่างรอลิฟต์คุณก็สามารถใช้ได้ เยี่ยมฮะ มันแจ๋วสุดๆไปเลยอ่ะ เฮ้ย ผมชอบ ฉันว่ามันดีนะ ฉันชอบมากเลยล่ะค่ะ ฉันว่ามันโอเคมากๆเลยนะ ขอเชิญชวนทุกคนมาใช้กันนะคะ อย่าห่วงเลย มันไม่เป็นการรบกวนเวลาการทำกิจกรรมยามว่าง หรือเล่นกีฬาของคุณเลยค่ะ คุณสามารถใช้มันได้ทุกที่และทุกเวลา และเมื่อแกะผ้าออก คุณก็จะพบกับผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจ พบว่าใบหน้าของคุณที่ใหญ่นั้น เรียวเล็กลง และมีความกระชับมากขึ้น โนนาโนนาโนนา ใครๆก็ใส่โนนา อยากหน้าเรียวต้องคิดถึงโนนา โนนาโนนาโนนา โนนาผ้าโนนาดีเยี่ยม